สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด วันของการเตลิดหนีหัวซุกหัวซุน ระเหตุระเหินอ้อมไปทางเขาฉกรรจ์ และต้องคอยหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลบซ่อนให้พ้นจากสายตาผู้คนอื่นด้วยตลอดเวลา สายฝนและนิโสก็โสมสารกลับถึงทุ่งกระบิน ก่อนฟ้าสาง แม้แต่ทุกทิศทางยังมืดตื้อไร้แสงสว่าง เขาก็ไม่กล้าเข้าบ้านเนื่องจากกลัวจะมีตำรวจคอยดักตะครุบ หนึ่งในหกนักโทษแหกเรือนจำ แอบหลบกบดานอยู่ในคูน้ำท้ายหมู่บ้าน จนกระทั่งนางละไมสตรีวัยสี่สิบเก้าผู้เป็นแม่ออกไปเก็บผักที่นั่นในตอนเย็น ทั้งคู่ถึงได้พบกัน นางพาลูกเข้าบ้าน หาข้าวปลาให้กิน และเรียกญาติมิตรตลอดจนผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ มาช่วยพูดจาหวานล้อมอยู่นานโข เด็กหนุ่มถึงยินยอม ตกลงปลงใจมอบตัว นั่นคือปรารถนาสุดยอดของมารดาบังเกิดเกล้า ที่ไม่ต้องการเห็นลูกถูกจับตาย และเมื่อเขาพร้อมที่จะก้มหน้ารับโทษทัณฑ์ ตามกบินบ้านเมืองเพื่อชดใช้เวรกรรมที่ก่อไว้ หญิงสูงวัยก็ไม่รอช้า เจ้าหล่อนรีบส่งคนไปติดต่อบอกกล่าวนัดหมาย กับทางโปลิสในทันที หลังเที่ยงคืนย่างเข้าวันที่ สิบสี่ มีนาคม พันตำรวจเอกเสกสรรอุ่นสำราญ รองผู้บังคับการภาคจังหวัดสระแก้ว กับพันตำรวจเอกพายัพทองชื่น ผู้กำกับการสพอ.กบินทร์บุรี และกำลังตำรวจจำนวนหนึ่งพร้อมด้วยอาวุธครบมือ ก็รุดไปถึงบ้านเลขที่ สามสิบแปด หมู่ที่ห้า ทุ่งกบิน อำเภอวังน้ำเย็น มันเป็นบ้านหลังที่ผู้ต้องขังชาย สายฝนและนิโสเปลี่ยนเครื่องแต่งกายรออยู่ก่อนแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าควบคุมตัว และพาเดินทางกลับไปสอบปากคำ เบื้องต้นโดยพลัน อิสรภาพโบยบินไปอีกคน หกทรชนที่ร่วมมือกันก่อเหตุร้ายก็เหลือเพียงสองนายที่ยังไม่จนมุม ไหลเม่นหมายนักข่มขืนฆ่ากับเด่นมีแก้ว หัวโจก นักโทษแหกคุก และทั้งคู่จะต้องถูกตามล่าต่อไปอย่างไม่ลดละ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แดดสายกำลังสาดผ่านผิว ขณะหนุ่มใหญ่ร่างสูงกำยำ แต่งกายหมอซอสะพายเป้ใบย่อม ครอบศีรษะด้วยหมวกสานปีก แคบดึง เหลบผุบปิดเข้ามาข้างหน้า เดินเหลียวเข้าร้านกาแฟสอมซ่อในตรอกแคบสกปรกกลางชุมชน แออัด แห่งหนึ่งของกรุงเทพ หมอนั่นไม่ใช่ใครอื่น เด่นมีแก้ว หนึ่งในหกนักโทษที่ร่วมมือกันแหกเรือนจำกบินทร์บุรี หลังจากเตลิดหนีสลัด หลุดจากการติดตามของเจ้าหน้าที่ตำรวจ มันก็เดินเท้าบุกป่าฝ่าดง ข้ามเขาลงห้วย ดันด้นไปจนถึงบ่อวินอำเภอปลวกแดง โดยใช้เวลาหกวันเต็ม แต่ก็ไม่เจอเพื่อนที่หวังจะพึ่งพา ซึ่งเมื่อหมดท่าจนแต้ม ทรชนเด่นตาราง ก็ต้องไปขอทำงานเป็นกุลีขนมะพร้าวกับเจ้าของสวนในท้องถิ่น เอาแรงเข้าแลกเงิน เป็นค่าอาหารและค่าพาหนะ อยู่อีกสามวัน และแล้วก็เดินทางเข้ากรุง มาอาศัยหลบซ่อนอยู่กับพรรคพวกในละแวกนี้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อน ในร้านกำลังเงียบหลอดลูกค้าซึ่งเป็นเรื่องที่มันสบอารมณ์อย่างยิ่ง ไอเด่นไม่ชอบสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน เพราะถ้าเกิดความเคราะห์ยามสวยบังเอิญมีใครรู้จักหรือจำได้ว่าเป็นพวกแหกคุก ก็เสร็จกัน บรรลัยแน่นอน มันจ่อมก้นลงบนเก้าอี้พลาสติกข้างโต๊ะชิดผนัง สั่งกาแฟร้อนมาตั้งแก้วหนึ่ง แล้วใช้ช้อนโคลนนมข้นละลายแล้วยกขึ้นซดพรืด จากนั้นก็ชะโงกเอื้อมตัว แล้วก็หยิบมือไปเอาหนังสือพิมพ์รายวันฉบับเช้าบนโต๊ะข้างเคียง ซึ่งเด็กเพิ่งเอามาส่งและยังไม่มีใครทันได้เปิดอ่าน หัวโจกขบวนการแหกคุกกลางแดด ฉวยมาคลี่กลางดูแล้วสะดุ้งเฮือก ไม่ใช่อะไรหรอก ภาพผู้ต้องขังยืนเกาะลูกกรงที่ตีพิมพ์อยู่บนหน้าแรก มันเตะตาและสะดุดความรู้สึกอย่างรุนแรง เพราะเจ้าของภาพคือไอ้เกลี้ยง เพื่อนคู่คิดที่แหกคุกมาด้วยกัน แต่หนีไม่รอด และอะไรก็ไม่แย่เท่ากับ ที่มันดันพลั้งมือแทงผู้บัญชาการเรือนจำจนถึงแก่ชีวิต ใต้ภาพไอ้เกลี้ยงเป็นพาดหัวข่าวตัวโตบาเรอร์กันสองแถวอ่านได้อย่างใจความชัดเจน นักโทษมือฆ่าผบ.คุก แขวนคอตายปริศนา เด่นมีแก้วถึงกับขนลุกซู่ มันอ้าปากค้างตะลึงเซ่ออยู่ชั่วขณะ กว่าสายตาอ่านเนื้อข่าวอย่างรวดเร็ว และเพียงไม่กี่บรรทัดก็แจ่มแจ้งประจักษ์ชัด ไอ้เกลือลาโลกไปด้วยกัน ผ้าขาวม้าที่แขวนคอโยงอยู่ในลูกกรงขังเดียว รายละเอียดระบุว่า มันฆ่าตัวตายเอง แต่อะไรจะยังไงก็ตาม ไอเด่นไม่รู้สึกแปลกใจเลยสักนิด ผู้ต้องขังที่บังอาจฆ่าเจ้าพ่อคุก อาจถูกส่งกลับเข้าไปจองจำในสถานที่เดิม เหตุสุดวิสัยย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ ทั้งยังเป็นเรื่องที่แสนจะธรรมดา คางคกยกพวกกัดกันยังประหลาดกว่าเป็นไหนๆหนุ่มใหญ่เด่นตาราง พับหนังสือพิมพ์โยนไว้ที่เดิม ขบกรามนิ่งอั้น มันเองถ้าพลาดพลั้งถูกจับ และต้องกลับเข้าเรือนจำกบินทร์บุรีก็มีสิทธิ์ฆ่าตัวตายเช่นกัน เพราะฉะนั้น จะประมาทเลินเล่อไม่ได้เด็ดขาด ไอเด่นขวาถ้วยกาแฟขึ้นแล้วซดอีกพรืด โดยลืมสนิทว่า น้ำยังร้อนจี มันทำท่าคอย่นพลางควักเงินวางแปะไว้เป็นค่ากาแฟ ยันตัวลุกขึ้น กรอกตาหวาดวาดมองซ้ายขวาข้างละแวบ ดึงปีกหมวกหลบลงอีกหน่อยก่อนสาวเท้าออกจากร้าน จำเอาออกจากปากตรอกมุ่งไปยัง รถที่ถนนใหญ่ จุดมุ่งหมายปลายทางของมัน ก็คือสถานีขนส่งสายตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประตูนรกเปิด ปฏิบัติการแหกคุกกลางแดดของหกเดนตารางผ่านไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด วัน สี่ในหกถูกกวาดจับมาได้ และชิงฆ่าตัวตายไปหนึ่ง หลังจากถูกส่งเข้าเรือนจำ ที่เหลืออีกสอง ร่องรอยก็หายเงียบเหมือนปลาไหลมุด ดงปลักโคลน ยากยิ่งที่จะคว้านค้นตัวตะครุบ เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบทราบแต่เพียงว่าบัดนี้ทั้งหัวโจกเด่นมีแก้วกับนักข่มขืนฆ่าไหลแม่นหมายไม่ได้กบดานหลบซ่อนอยู่ในพื้นที่ จังหวัดปราจีนบุรีเท่านั้นเอง ไม่รู้ว่าพวกมัน แยกย้ายกันไปทางไหน แม้แต่โปลิสก็มืดแปดทิศ กระจายสืบออกตะเวนหาข่าวยังไม่หยุดยั้ง อีกทางด้านหนึ่งก็ใช้ปฏิบัติการทางจิตวิทยา ทั้งเกลี้ยกล่อมและกดดันบรรดาญาติมิตรของสองเด่นคุก เพื่อให้เปิดปากขายความลับที่เก็บซ่อนงำเร้นไว้ หรือไม่ก็ช่วยชักจูงคนร้ายให้เข้ามอบตัวกับทางการ เพราะข่าวหลายกระแสยืนยัน ต้องตรงกันว่าที่หลบหนียังมีติดต่อกับญาติพี่น้องไม่ขาดระยะ บ่ายมากแล้วขณะนี้นายพันตำรวจเอกรองผู้กำกับ ซึ่งแต่งชุดไพรเวทเรียบๆผลักประตูก้าวออกมาจากห้องทำงาน มันเป็นจังหวะเดียวกับที่หนุ่มใหญ่ในเครื่องแบบติดยศพันตำรวจโทนายหนึ่ง ปราดเข้ามาถึง และชี้เท้าก่อนเอ่ยถาม ตะกี้ท่านรองยกหูเรียกผม โปลิศยศสูงกว่าพยักหน้า ใช่ ก็เรื่องไอ้ผู้ต้องขังแหกเรือนจำที่ยังจับไม่ได้อีกสองคนนั่นแหละ อ๋อ มีข่าวคืบหน้ายังไงครับ ยังยังไม่มีอ้าว เดี๋ยวคุณไปกับผมหน่อยเอาตำรวจไปด้วยสักสองสามคนพอ ครับว่าแต่จะไปไหนครับ ท่านรองพ่นลมออกจากกระพุ้งแก้มดังพรวดก่อนตอบสั้นๆไปบ้านญาตินักโทษ ตะวันโรยแสงอ่อนเย็น คนงานรับจ้างปลูกมันสำปะหลังทยอยกันกลับออกจากไร่ไปหมดแล้ว แต่เด่นมีแก้ว นั่งอิงหลังกับโคนข่อยใบหนาร่มรื่น ทอดสายตาเมื่อมองออกไปยังพื้นผิว ว่าโล่งออกเงาไม้ ถูกพลิกฟื้นขึ้นมา รับการเพาะปลูกในลักษณะใช้ความคิด หมวกที่เคยสวมครอบศีรษะ หลุบปีกปิดลงต่ำถูกถอดออกกระพือเป่าซอกคอตามสบายด้วยความไม่เกรงว่าใครจะมาพบเห็นโฉมหน้าอันแท้จริง จากกรุงเทพมันเพ่นมาหลบซ่อนอยู่กับเพื่อนที่บ้านหนองตาเยา อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ อาศัยแรงกายรับจ้างปลูกมันสำปะหลัง หาเงินเลี้ยงตัวไปวันๆโดยที่ชาวบ้านร้านช่องตลอดจนเพื่อนร่วมงานหรือนายจ้าง ล้วนไม่ระแวงสงสัย ว่าอเด่นจะเป็นนักโทษหนีคุก ตรงกันข้าม ทุกรายต่างมองเห็นว่ามันเป็นคนดี บุหรี่ไม่สูบเหล้ายาไม่แตะ ขยันขันแข็งเอาการเอางาน และไม่ค่อย ข้องแวะสุงสิงกับใครเกินจำเป็น บางคน มองมันอย่างชื่นชมด้วยซ้ำ ซึ่งสภาพแวดล้อมอย่างนี้ ที่จริงก็พอจะใช้ชีวิตอยู่เป็นสุขได้ตามอัตภาพ ตั้งรกรากทำมาหากินเสียที่นี่เลยก็ยังไหว ทว่า คนมีชนักติดหลังอย่างมัน มักจะปักหลักที่ไหนได้ไม่นาน ความผิดที่ติดตัวทำให้ต้องร้อนก้นอยู่ร่ำไป ใครควรมาถึงตรงนี้ทรชนเดนตารางถอดถอนลมหายใจ ด้วยความหนักอก แก้มอ่อนระอา ไอ้ไหลพูดไว้ไม่ผิดเลย ถ้าอยู่ในเขตไทยก็ต้องคอยหลบหนีซ่อนเร้นไปจนชีวิต หรือไม่ก็จนกว่าจะถูกจับ มันโคลงศีรษะช้าๆสวมหมวกครอบหัวไว้ดังเดิม และขยับตัวจะยันลุกขึ้นแต่ก็ต้องชะงัก เมื่อเหลือบเห็นหนุ่มวัยเดียวกันอีกนายหนึ่ง ก้าวลอดเข้ามาใต้ร่มไม้ เพื่อนที่เอื้อเฟื้อให้มันอาศัยพึ่งพิงนั่นเอง นักโทษแหกคุกเอียงหน้าขึ้นแล้วแยกเขี้ยวยิ้มทักทาย นึกว่าใคร ไอ้ดักมาตามข้าหรือเปล่าวะ อีกฝ่ายพยักหน้ารับ เออสิ คนงานกลับออกไปหมดแล้วแต่ยักไม่อยากเห็นเองข้าเลยเข้ามาดูมัวทำอะไรอยู่วะ ก็นั่งคิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อยเปื่อย จะคิดให้มันเสียสมองทำไมเล่า หรือใครทำให้เองไม่สบายใจ ไม่เลย ชาวบ้านแถวนี้ดีกับข้าทุกคน ถ้างั้นแต่ข้าก็ยังอดอึดอัด มันบอกไม่ถูกหนุ่มเจ้าถิ่นเอียงคอเลิกคิ้ว เอ็งไม่ชอบงานมั้งมันอาจจะหนักไป คนหนีอาญาแผ่นดินยักไหล ไอ้งานน่ะเรื่องเล็กเอ็งก็รู้ว่าข้าไม่ใช่คนที่หยิบโยงสำรวยต่อให้ยิ่งกว่านี้สักสิบเท่าข้าก็ไม่เกี้ยง ข้าก็ว่างั้นแหละ แต่ยังไงก็ช่างเถอะตอนนี้ ชาอยากจะได้ยิ่งกว่าอะไรก็คือตู้โทรศัพท์สาธารณะพอหาได้ไหม ทำไมจะไม่ได้มันอยู่แถวไหน ก็ไม่ไกลหรอก ยันตัวทะลึ่งลุกพรวด สบตาหนุ่มเจ้าถิ่นพางพยักหน้างึกพาไปทีข้าต้องการใช้โทรศัพท์